มาเริ่มกันที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก่อนวันนี้วันเสาร์นะออกไปวิ่งนะคะแต่ก็บอกว่าจะมีภารกิจทั้งไปสอนแล้วก็มีประชุมด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนี่ไปวิ่งแล้วก็ต้องมีการไลฟ์ด้วยนะคะไปที่สวนเบญจกิติที่เขตคลองเตยช่วงที่วิ่งออกกำลังกายก็พาชมต้นโพที่มีนกเขาแมวลายจุดอาศัยอยู่ด้วยนะคะวันนี้ก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยต้องไปสอนหนังสืออันนี้เป็นกำหนดที่รับหมายเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นผู้ว่ากทมก็รับนัดเอาไว้แล้วช่วงบ่ายมีประชุมค่ะทีนี้คุณชัชชาติชวนประชาชนบอกว่าอยากให้มาร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนที่วันนี้มีการจัดขึ้นในเวลา 17 นาฬิกาที่สวนเบญจกิตินะคะก็แนะนำวิธีเดินทางด้วยระบบขนส่งสำหรับดนตรีในสวนโดยกองทัพบกนั้นจัดขึ้นที่สวนเบญจกิติและสวนหลวงร.9 ตลอดเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ค่ะก็จะจัดในช่วงเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะทีนี้ย้อนไปเมื่อวานสักนิดหนึ่งค่ะคุณชัชชาติอย่างที่ทราบนะก็ศิษย์เก่าวิศวะจุฬาเมื่อวานนี้ก็มีการจัดงานผู้ว่าแข็งแกร่งอินทเนียร่วมแรงเปลี่ยนแปลงกทมจัดขึ้นโดยสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ลานเบียร์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะในงานก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะมีฉายภาพทีมชัชชาติด้วยนะคะก็มีภาพคุณชัชชาติและทีมผู้บริหารกทมชุดใหม่ซึ่งรองผู้ว่ากทมคุณวิษณุทรัพย์สมพลนี้ก็ศิษย์เก่าวิศวโยธาเกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทองวิศวะจุฬาเหมือนกันนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากทมและนายต่อศักดิ์โชติมงคลประธานที่ปรึกษาก็มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ด้วยเพราะทั้ง3คนนิสิตเก่าวิศวะจุฬาศิษย์เก่าหมดเลยนะคะในงานช่วงหนึ่งเนี่ย Miss Universe Thailand 2021 แอนชิลี สกอตเคมิสก็ขึ้นเวทีมามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณชัชชาติมีร้องเพลงปราสาทสีแดงอันนี้เป็นเพลงประจำคณะวิศวะจุฬานะคะโดยมีศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีของจุฬาขึ้นมาร้องเพลงร่วมขับร้องกันด้วยล่ะค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนะคะ
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยคือช่วงนี้มีม็อบอยู่นะคะคุณผู้ชมอย่างวันนี้เนี่ยบ่าย 3ก็จะมีการเดินไล่ตู่ภาค 2จากปทุมวันไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติพรุ่งนี้ม็อบใหญ่นะคะคาร์ม็อบไปบ้านประยุทธ์จากหลักกิโลเมตรที่0ไปร1ทมรอช่วงเย็นแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็มันไปโยงกับคุณชัชชาติตรงที่ว่าก่อนหน้านี้คุณชัชชาติก็บอกว่าจะจัดพื้นที่ให้ใช่ไหมคะในการไปทำม็อบไป
ค่ะ ค่ะ
แสดงออกอะไรกันต่างๆมีหนึ่งคนค่ะที่วันนี้โพสต์ Facebook ขึ้นมานะคะก็คือดร.นิวดร.สุพนัสอภิญญานะคะก็มีการโพสต์บอกว่าม็อบ3นิ้วต้องการไล่นายกหรือจงใจก่อกบฏกันแน่ อันนี้คือที่ดร.นิวโพสต์นะคะโดยที่มีการโพสต์รายละเอียดไว้บอกว่าประเด็นที่น่าตั้งคำถามก็คือความต้องการบุกไปยังกรมทหารราบที่1มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หรือว่าที่ร.1เนี่ยค่ะของม็อบ3นิ้วจุดประสงค์คืออะไรเพราะความจริงแล้วบ้านพักนายกไม่ได้อยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่บ้านพักกองทัพบกที่บริเวณซอยพหลโยธิน2อีกทั้งที่ร.1เนี่ยในปัจจุบัน เป็นพื้นที่หน่วยราชการในพระองค์ด้วยมีทั้งโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานศูนย์การแพทย์โควิดเพื่อรับรองผู้ป่วยฉุกเฉินมีศูนย์กิจกรรมแม่บ้านข้าราชบริพารรวมทั้งถึงบ้านพักของข้าราชบริพารด้วยหมายความว่าบ้านพักนายกไม่ได้อยู่ในนั้นเลยนะคะดังนั้นเนี่ยดร.นิวถามว่าหากม็อบ3นิ้วต้องการไล่นายกจริงก็ควรเดินทางไปบ้านพักนายกโดยใช้เส้นทางซอยพหลโยธิน2ไม่เช่นนั้นก็เท่ากับว่าการไล่นายกเป็นเพียงแค่ข้ออ้างแต่ความจริงแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังม็อบ3นิ้วต้องการบุกพื้นที่หน่วยราชการในพระองค์ซึ่งเป็นการจงใจก่อกบฏอย่างชัดเจนการกลับมาเคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้วในครั้งนี้ก็เลยตอกย้ำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 10 พฤศจิกายน ปี 2564 เป็นอย่างดีนะคะที่บอกว่าม็อบ3นิ้วละเมิดต่อกฎหมายและอำนาจอธิปไตยของปวงชนโดยใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพื่อที่จะยุติการก่อจราจรที่มิชอบด้วยกฎหมายและขัดต่อหลักสากลนะคะดร.นิวเลยเรียกร้องให้คุณชัชชาติ มีส่วนต้องรับผิดชอบต่อการกลับมาก่อจลาจลของม็อบ3นิ้วในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหน้าที่ข้อแรกตามพรบระเบียบบริหารราชการกทมในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน คุณชัชชาติจึงต้องห้ามปรามการก่อจลาจลของม็อบ3นิ้วและช่วยกันเปิดโปงกลุ่มคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงในการสนับสนุนค่าใช้จ่ายรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆในการก่อจลาจลตลอดจนนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาลงมือปฏิบัติเพื่อต่อต้านกบฏ3นิ้วอย่างเคร่งครัดเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรอันนี้คือที่ดร.นิวมีการเรียกร้องให้คุณชัชชาติต้องจัดการเรื่องนี้นะคะ
ค่ะเอามาที่ศรีสะเกษนะคะอย่างที่รายงานไปว่าวันนี้เพื่อไทยยกทัพใหญ่ทัพหลวงหัวหน้าครอบครัวไปพี่ชายหัวหน้าครอบครัวก็ว่าไปด้วยนะลงไปที่ศรีสะเกษเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทราบดีศรีสะเกษเนี่ยมีจะใช้คำว่าสสแปรพรรคก็คงจะได้ไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วก็ตอนอภิปรายพรบงบประมาณนี้ก็เรียกว่าสวนกระแสพรรคเลยลงมติไปคนละทางวันนี้ยกคณะกันไปตอน
ค่ะ
8:25 น.นะคะที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีแกนนำพรรคเพื่อไทยสสอุบลราชธาขออภัยค่ะอุบลราชธานีอย่างนายเกรียงกันตินันนายวรสิทธิ์กันตินันนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนายประภูศักดิ์จินตเวชแล้วก็นางสาวกิติธัญญาวาจาดีมีนายเอกชัยทรงอำนาจเจริญนายรัฐกิจผาลีพัฒน์มาร่วมต้อนรับนางสาวพินทองทาขออภัยนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะมีนายพานทองแท้ชินวัตรนี่มาด้วยแกนนำพรรคอย่างนายชัยเกษมนิติสิริก็มานายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค นายพิชัยนริพพันธ์รองประธานยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจและแน่นอนผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยนายณัฐวุฒิสายเกลือก็ลงพื้นที่ไปไล่หนูตีงูเห่านะคะมีประชาชนกว่าพันคนมาต้อนรับ นางสาวแพทองธารนี่ขึ้นเวทีปราศัยด้วยค่ะทักก่อนเลยเป็นภาษาอีสานสวัสดีประชาชนที่มารอฟัง คุณพ่อคุณอาบอกว่าฝากคิดถึงคิดฮอดก็ใช้คำว่าคิดฮอดมาหลายเด้อนะคะ
คุณพ่อหรือว่านายกทักษิณได้เคยมาที่
วันนี้เนี่ย เธอหายป่วยโควิดแล้วนะคุณแพทองธารบอกว่าหายป่วยแล้วก็ดีใจมาพบกับพี่น้อง
ศรีสะเกษมาลงพื้นที่ พบพี่น้องที่อุทุมพรพิสัย
เมื่อ 18ปีที่แล้ว คุณพ่อเนี่ยหรือว่านายกทักษิณลงมาพบกับพี่น้องศรีสะเกษ
ถ้าพูดถึงรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลอยู่
พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาล
พี่น้องก็เหมือนจะกำลังจะลืมตาอ้าปากได้
พี่น้องกำลังจะลืมตาอ้าปากอนาคตลูกหลานก็ดูชัดเจน
อนาคตของลูกหลานก็ดูมีแนวทางมีความชัดเจน
คุณพ่อมีความฝันว่าภายใน 3 ปีคำว่าคนจนต้องหมดไปจากแผ่นดินไทย ดิฉันผู้เป็นลูกฟังแล้วก็คิดว่า3 ปีมันยากไหมแต่พ่อบอกมันง่ายมากหมูนิดเดียวจะไม่มีคนจนอีกต่อไปแต่เกิดรัฐประหารปี 49 เมื่อ 6 ปีที่แล้วนายกยิ่งลักษณ์หลังถูกยึดอำนาจก็มารับฟังปัญหาชาวนาได้ตัดสินใจช่วยชาวนาด้วยการซื้อข้าวที่ราคาสูงกว่าตลาดพูดแล้วก็คิดถึง พรรคเพื่อไทยอาสาดูแลชาวศรีสะเกษในทุกมิติเพราะไม่เชื่อมือพรรคอื่นว่าจะดูแลได้เอาเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศของคุณแพทองธารค่ะ
คุณพ่อหรือว่านายกทักษิณได้เคยมาที่ศรีสะเกษมาลงพื้นที่พบพี่น้องที่อุทุมพรพิสัย ตอนนั้นถ้าพูดถึงรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลอยู่พี่น้องก็เหมือนจะกำลังจะลืมตาอ้าปากได้อนาคตของลูกหลานก็ดูมีแนวทางมีความชัดเจนตอนนั้นคุณพ่อทำไมถึงยังอยู่ในเวทีการเมืองเพราะท่านมีความฝันไว้อย่างหนึ่งค่ะ ท่านคิดเลยว่าภายในระยะเวลา3 ปีคำว่าคนจนจะต้องหมดไปจากแผ่นดินไทยค่ะ ดิฉันเองผู้เป็นลูกนะคะฟังแล้วก็รู้สึกค่ะโห3 ปีมันยากไหมนะแต่เมื่อ18 ปีที่แล้วที่พ่อพูดไว้ท่านก็บอกเลยค่ะว่าง่ายมากหมูนิดเดียวเดี๋ยวจะไม่มีคนจนอีกต่อไปค่ะ แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะพี่น้อง รัฐประหารปี49ใช่ไหมคะ และพี่น้องยังจำได้อีกไหมคะว่าเมื่อ6 ปีที่แล้วค่ะ นายกยิ่งลักษณ์หรือว่าอาปูของอิงเนี่ยนะคะ หลังจากถูกยึดอำนาจไป ท่านก็ได้มาที่ศรีสะเกษอีกเช่นกันค่ะ มาที่บ้านโชคอุดมแล้วก็มาได้คุยมารับฟังปัญหาของชาวนาค่ะตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องของข้าวมากมายสุดท้ายแล้วก็ได้ตัดสินใจช่วยชาวนาค่ะซื้อข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดเพื่อที่จะช่วยชาวนาที่เดือดร้อนณขณะนั้นจำกันได้ไหมคะ โอ้ยพูดแล้วก็กึดฮอดหลายแท้
18 ปีที่แล้วบอกว่าคุณพ่อดิฉันที่เป็นนายกทักษิณ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เป็นอดีตนายกแล้วนะคะ
ค่ะ
บอกว่า 18 ปีที่แล้วคุณพ่อเนี่ยพูดไว้ว่าภายใน 3 ปีคนจนต้องหมดไปจากแผ่นดินไทย
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ดิฉันก็นั่งนึกย้อนดูนะคะว่า ที่บอกคนจนต้องหมดจากแผ่นดินไทยเนี่ยเขาทำได้จริงหรือไม่
อืม
วิกฤตการณ์ต่างๆที่ทั้งโลกกำลังประสบตอนนี้ณขณะนั้นไม่ได้มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมายึดโยงกับปัจจุบันไม่ได้
บริบทไม่เหมือนกัน บริบทไม่เหมือนกันแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะยังพูดต่อด้วยนะบอกว่า ในฐานะหัวหน้าครอบครัวคือเธอเนี่ยมาในฐานะหัวหน้าครอบครัวยังมีหัวใจเดิมนะเหมือนวันแรกที่คุณพ่อได้สร้างครอบครัวนี้เหมือนวันที่คุณอาชนะเลือกตั้งเหมือนวันที่เราทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นเส้นทางของพรรคเราโดนยุบบ้างโดนจำกัดสิทธิ์หลายอย่าง 20 กว่าปีที่ผ่านมาเวลาก็ผ่านไปไวมากตั้งแต่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนจนถึงพรรคจริงๆเธออาจจะพูดผิดนะตั้งแต่พรรคไทยรักไทยนะจนถึงพลังประชาชนมาถึงพรรคเพื่อไทยแต่น่าเสียดายที่เรามีโอกาสดูแลพี่น้องมาแค่
ค่ะ
8 ปีกว่าๆที่เป็นรัฐบาลก็เสียดายเพราะว่าหลังจากนั้นมีรัฐประหารปี 49 ปี 57 ประเทศถูกแช่แข็งไม่มีพัฒนาอะไรไปข้างหน้าเลยขณะที่ทั่วโลกพัฒนาไปมากนะคะเธอก็บอกว่า 3 เดือนแล้วเนี่ยเปิดตัวครอบครัวเพื่อไทยมาเพื่อลดกฎเกณฑ์การปิดกั้นระหว่างพรรคกับการพรรคการเมืองกับประชาชนให้หมดไปก็ใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นเข้าใกล้ให้ประชาชนเข้าใกล้กับพรรคการเมืองเพื่อที่จะสื่อสารกับประชาชนว่ามีความทุกข์ยากอย่างไรบ้าง3 เดือนที่ทำงานหนักเลยค่ะเพื่อที่จะรับรู้ปัญหาแล้วก็เสียงตอบรับดีมากนะคะเราก็ทำให้ครอบครัวของเราเข้มแข็งมากขึ้นก็พูดอะไรต่อไปอีกหลายอย่างนะคะคุณณัฐวุฒินี่ก็บอกว่าจะทุ่มเทความคิดทุกกำลังความสามารถเพื่อภารกิจครอบครัวเพื่อไทยตั้งแต่บัดนี้นะคะก็จะกอดคอสู้กันต่อร่วมกับพี่น้องร่วมอุดมการณ์ถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะคะ พี่น้องที่ร่วมอุดมการณ์เนี่ยเราไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่นๆแล้ว เราเคารพการตัดสินใจแต่ถ้าวันหนึ่ง อยากกลับมาเคียงข้างเพื่อไทย อ้อมกอดนี้เปิดรับพี่น้องอยู่ตลอดเวลาแล้วพร้อมเดินหน้าเข้าหาประชาชนเล่าข้อเท็จจริงเชิญชวนประชาชนยืนเคียงข้างพรรคนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของบรรยากาศจริงๆวันนี้ที่เขาลงพื้นที่ไปที่ศรีสะเกษภารกิจไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยจะเป็นการเดินสายมี3เวทีนะคะคือที่อุทุมพรพิสัยอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอราศีสไลและอำเภอขุนหาญค่ะจุดแรกที่ไปคืออำเภออุทุมพรพิสัยจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคทั้ง9เขตที่น่าจับตาคือเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยและเป็นพื้นที่สสของเพื่อไทยเองนี่แหละที่เป็นงูเห่าโหวตสวนมติพรรครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 ในเขตอุทุมพรพิสัยเนี่ยจะส่งนายประวิตรจารุรัชกุลหรือผู้ใหญ่เฮงค่ะเป็นผู้ว่าที่ผู้สมัครสสของเพื่อไทย ขณะที่พื้นที่นี้เนี่ยแต่เดิมเป็นของนางผ่องศรีแซ่จึงซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นสสศรีสะเกษสังกัดเพื่อไทยอยู่นะหนึ่งในงูเห่า แล้วเตรียมไปอยู่ภูมิใจไทย พรรคก็จะส่งนางสาวนุชนาถจารุวงศ์เสถียรนะคะผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง มาเป็นผู้สมัครลงสสแทนส่วนที่อำเภอขุนหาญจะส่งนายอมรเทพสมหมายอดีตสสศรีสะเกษหลายสมัยมาลงค่ะแทนนายธีระไตรสรณกุลซึ่งนี่ก็จะไปอยู่เพื่อไทยเหมือนกัน ขณะเดียวกันพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์เป็นพื้นที่ของนายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยพื้นที่นี้เนี่ยจะส่งนายแพทย์ภูมินทร์ลีธีรประเสริฐลงไปแทนแล้วก็มีรายงานเพิ่มว่าแกนนำเพื่อไทยมั่นใจว่าจะชนะเลือกตั้งยกจังหวัดเพราะว่า ว่าที่ผู้สมัครเนี่ยลงพื้นที่พบประชาชนมาโดยตลอดอันนี้ฝั่งเพื่อไทยเขาก็มั่นใจแบบนั้นแต่ฝั่งภูมิใจไทยล่ะคะภูมิใจไทยก็มีเสียงออกมาเหมือนกันนะจากสสโต้งใช่ไหมน้องป๊อปปี้
ฝั่ง ค่ะโดยที่เขาก็บอกว่าสสโต้งนะคะออก เดือดเลยค่ะบอกว่าออกโรงซัดพรรคเพื่อไทยบุกศรีสะเกษชูแคมเปญไล่หนูตีงูที่บอกว่าสะท้อนความคิด
ค่ะ
ดูถูกคนที่อยากไปพัฒนาบ้านเกิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะก็ ในส่วนของความเคลื่อนไหวจากภูมิใจไทยอะค่ะที่เคยประกาศจะแลสไลด์ในพื้นที่ศรีสะเกษมาก่อนหน้านี้ล่าสุดสสโต้งนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยก็โพสต์ผ่าน Facebook ค่ะบอกว่าจะมาไล่หนูจะมาตีงูทำไมคิดชื่อแคมเปญอย่างนี้ล่ะครับฟังดูสะใจนะแต่มาสะท้อนอะไรให้เห็นปกติแล้วเนี่ยเวลาจะหาเสียงก็ควรจะชูนโยบายแล้วก็มาขอให้ชาวบ้านชาวช่องเขาให้โอกาสนี่ทำไมแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบ้านแล้วล่ะแล้วก็เอาคนจังหวัดไหนบ้างก็ไม่รู้มาด่าคนในพื้นที่เอาแต่เรื่องปัญหาชาวบ้านก่อนรู้เท่าคนในพื้นที่เขาหรือเปล่าบอกว่าคนย้ายพรรคเป็นงูเห่าแล้วคนมาพูดบางคนย้ายมากี่พรรคแล้วล่ะบางเขตเนี่ยเอาคนจังหวัดอื่นมาลงสมัครด้วยซ้ำยิ่งคิดชื่อแคมเปญแบบนี้ผมยิ่งรู้สึกว่าดูถูกคนที่เขาอยากพัฒนาบ้านเกิดนะอุดมการณ์อาจจะต่างกันก็จริงแต่อย่ากล่าวหาคนที่อุดมการณ์ต่างกันว่าน่ารังเกียจวันก่อนเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นผู้บริหารพรรคนี้เนี่ยมาแซวผมบอกว่าพวกคุณจะมาแย่งจังหวัดศรีสะเกษไปเหรอผมก็เลยแหย่ไปขำๆบอกไม่นะทำไมต้องแย่งล่ะในเมื่อผมเป็นคนศรีสะเกษบ้านผมอยู่นี่คุณน่ะเป็นคนที่ไหนทำไมต้องมาบอกว่าผมมาไปแย่งคุณบอกว่าอันนี้ก็คุยกันขำๆแบบเพื่อนนะครับการเมืองใหม่คนรุ่นใหม่ อย่าคิดชื่อที่มันเผ็ดร้อนจนสะท้อนความคิดที่ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นของตัวเองไปซะหมด
คุณณัฐวุฒิเองนี่ก็มาตอบโต้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ โดยที่คุณณัฐวุฒิก็เลยมาตอบโต้เรื่องนี้นะคะ บอกว่าเช้านี้เนี่ยก็เลยพอเห็นข่าวแบบนี้ก็เลยออกมาพูดถึงแนวทางครอบครัวเพื่อไทยนะคะ ที่บอกว่าไม่ได้มีเรื่องเปิดเวทีไปด่าใคร ที่ไปศรีสะเกษเนี่ยมันมีเหตุต้องไป อย่างภูมิใจไทยคว้า 3 สสศรีสะเกษเพื่อไทยศิษย์เก่าเพื่อไทยก็จัดหนักค่ะ อยู่กับทักษิณมา 20 ปี เป็นได้แค่เบ๊เพื่อไทยมีสส6 คนจาก 8 เขตสส3 คนของพรรคเตรียมตัวย้ายข้างระยะหนึ่งแล้ว คนในพรรคก็รู้ถึงความเคลื่อนไหวมาตลอดว่าวันหนึ่งภูมิใจไทยตั้งเวทีเปิดตัวทั้ง 3 คนไปอยู่ด้วย ประกาศกร้าวว่ารอบหน้าศรีสะเกษยกจังหวัด หมายถึงเขตที่เหลือก็จะเอาหมด แล้วทั้ง 3 คนก็โหวตสวนในพรบงบประมาณ ถ้าเพื่อไทยไม่ลงพื้นที่ก็โคตรแปลกคนจะหาว่าหมอบยอมให้เป็นตามนั้น จึงต้องมาพบมาพูดความจริงกับประชาชน ว่าพรรคเนี่ยมีคนใหม่พร้อมลงสมัคร สู้กันตามกติกาเปิดตัวทุกเขตในงานนี้ นอกจากนี้คุณณัฐวุฒิก็เลยบอกว่าไม่เคยคิดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ แต่เมื่อพี่น้องศรีสะเกษอุ้มชูสนับสนุนมาทุกสมัยเกิดเรื่องแบบนี้ก็ต้องมาให้กำลังใจกัน ส่วนชื่อแคมเปญที่บอกว่าไล่หนูตีงูเห่า ทีมเนี่ยเขาคิดมาบอกว่าแค่ต้องการสีสันเพื่อผลทางประชาสัมพันธ์ ซึ่งก็ได้รับความสนใจพอสมควร ไม่มีเรื่องที่เอาคนนอกพื้นที่มาด่านะคะ มีแต่คนนอกเนี่ยมาอุ้มคะแนนที่คนศรีสะเกษเลือกพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคอื่น ไม่ใช่วาระปะทะเดือดอะไรเลย ทุกอย่างว่าไปตามวิถีการเมือง จะลองถามทีมที่เขาคิดดูว่าที่เอาสสเพื่อไทยมาตั้งเวทีเปิดตัวระหว่างสมัย เล่นใหญ่กันยกจังหวัดแบบนี้ จะใช้ชื่องานว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทำกัน
ค่ะก็มีกูรูการเมืองมองว่าเอ๊ะหรือแมวจะกลัวหนูซะแล้วนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการที่ แหมเห็นว่าแบบเหมือนโดนฉกโดนชิงมาขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องลงพื้นที่ซะหน่อยนะเอาให้เห็นแล้วชื่อมันก็บอกอยู่นะโอ้ชื่อก็ดุเด็ดเผ็ดมันอยู่อย่างที่คุณณัฐวุฒิบอกว่าประชาสัมพันธ์เนี่ยแต่ว่าคนเขาก็ตีความตามชื่อกันไปแล้วนะคะทีนี้ไปดูคุณณัฐวุฒิมีโพสต์อีกเรื่องหนึ่งค่ะจากกรณีที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะคะมีการพิพากษาให้ภรรยากับทายาทของคุณสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยต้องจ่ายชดเชยค่าสินไหมทดแทน587ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ
ค่ะ
7.5 ต่อปีคดีจัดซื้อรถขออภัยรถเรือดับเพลิงนะคะหลังจากปปช.เนี่ยชี้มูลความผิดคุณณัฐวุฒิก็โพสต์เล่าบอกว่า มีข้อความบอกว่า จริงๆเนี่ยนะคุณณัฐวุฒิ คุณณัฐวุฒินานมากแล้วผมไม่เห็นใครทำได้แบบนั้นบนเวทีสนามหลวงอันนี้คือถ้อยความของคุณสมัครคืนนั้น 21 ธันวาคมปี 50 ที่มีปราศัยใหญ่พรรคพลังประชาชนคุณสมัครบอกว่าถ้ามีตุ๊กตาทอง2ตัวเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณที่ผมหมายตาเอาไว้นะแล้วก็คุณเนี่ยต้องเป็นโฆษกรัฐบาลให้ผมนะก็เป็นของคุณตัวหนึ่งตุ๊กตาทองคุณณัฐวุฒิเนี่ยอย่าลืมค่ะว่าอดีตเป็นรองโฆษกรัฐบาลสมัยคุณสมัครสุนทรเวชนะคะ ก็โพสต์ต่อว่าคุณสมัครเนี่ยพูดกับผมเอาไว้เมื่อวันที่ 3 มกราคม ปี 2551 บอกว่าคราวที่พี่วีระพาผมจตุพรจักรภพไปสวัสดีปีใหม่หลังเลือกตั้งไปได้อาทิตย์กว่าๆเลือกตั้ง 23 ธันวาคมปี 50 แม้ด้วยความคิดแตกต่างภายในพรรค ผมจะได้เป็นเพียงรองโฆษกรัฐบาล แต่นายกสมัครก็เรียกใช้โทรตรงสั่งงานให้เข้านอกออกในบ้านเสมอ จนนายกสมชายตั้งผมเป็นโฆษกรัฐบาลท่านสมัครก็โทรมาแสดงความยินดีขณะที่ตัวเองเริ่มเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเห็นข่าวว่าท่านต้องการความเป็นส่วนตัวก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมจนวันหนึ่งท่านโทรตามคุณณัฐวุฒิใครไม่มาเยี่ยมผมก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องมาผมจะถ่ายเลือดในตัวผมใส่ตัวคุณไว้ ข้างเตียงผู้ป่วยนายกสมัครสั่งสอนผมหลายเรื่องทั้งการเมืองประวัติศาสตร์เรื่องของวัดปฏิบัติราว1 ชั่วโมงคุณหญิงสุรัตน์เดินมาบอกว่าท่านเหนื่อยแล้วต้องรับออกซิเจนผมก็เลยลากลับ วันท่านลาลับผมปราศัยไว้อาลัยบนเวทีเสื้อแดงที่ชัยภูมิในงานศพหลังแขกทยอยกลับลูกสาวนายกสมัครชวนผมยกสำรับไปวางหน้าหีบศพหลังโกศสูง คุณพ่อคะคุณณัฐวุฒิมานะเธอเคาะหีบบอกพ่อหลังจากนั้นผมได้ติดต่อกับครอบครัวท่านบ้างเป็นระยะบางปีก็จัดทำบุญใหญ่คุณหญิงสุรัตน์กรุณาให้คนชวนผมไปร่วมงานน่าจะเป็นนักการเมืองคนเดียวนอกจากอดีตสมาชิกเก่าแก่ของพรรคประชากรไทย 4-5 ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างห่างกันไม่ได้มีการติดต่อแต่ความเมตตาที่ท่านมอบให้คำสอนที่ฝากไว้ยังสลักหัวใจจำคุณณัฐวุฒิโพสต์บอกว่าเห็นข่าวแล้วพูดไม่ออกก็ขอส่งกำลังใจให้แต่คุณหญิงสุรัตน์และครอบครัวให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยความเคารพระลึกถึงคณะท่านสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัวเสมอ
ค่ะ โอ้ก็ดุเด็ดเผ็ดมันนะคะ ช่วงนี้การเมืองร้อนแรงแล้วก็ลงพื้นที่กันไป
ค่ะ
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะไปพื้นที่อื่นๆกันอีก เพราะว่าใกล้จะเลือกตั้งครั้งใหญ่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ